ออกตัวไปแล้วครับเอ็มสุพรรณครับช่างพัฒน์นครสวรรค์ เจ็ดจุดห้าศูนย์เก้า โอ้โห ต้องขอบคุณพี่อ้วนด้วยนะพี่อ้วนเมืองตากนะครับโอ้โหของฝากเพียบเลย นะทั้งแคบหมูทั้งใบสมุนไพรนะครับรวมไปถึงมันฝรั่งนะครับนี่ฮะ น้ำจิตน้ำใจจากพี่ชายนะครับพี่อ้วนเมืองตากนะครับ เอาละครับลันแรกครับพร้อมแล้วอาร์มระยองช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับมังกรปากน้ำโพ สบอยุธยาเสียบอลอยุธยา ชายเต้น โอ้โห สองวาเลยนี่ ออกแรงเหลือเกินครับอาร์มระยองรันแรก เจ็ดจุดสี่ห้าหก ครับเอาละฮะ เจ็ดจุดสี่ ครับ แรงจริงนะ สวัสดีลูกเออ มาดูอีกหนึ่งคันครับตัวขี่เป็นคลาสบีครับหม่อมเอ็ม สุพรรณครับตัวขี่เงินสามล้านเจ็ดแสนบาท รุ่นนี้น้ำหนัก เอ บี ชั่งเท่ากันนะครับ A ก็สามร้อยสี่สิบ B ก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับชายเต้นเสียบอลอยุธยาในบิ๊กทีบีทไบค์ช็อป ออกตัวไปแล้วครับเอ็มสุพรรณครับช่างพัฒน์นครสวรรค์ เจ็ดจุดห้าศูนย์เก้า โอ้โหพอๆกันเลยฮะสองคันเจ็ดสี่คันหนึ่งเจ็ดห้า